ฉะนั้นเราต้องมาส่งเสริมเรื่องของคุณธรรม จริยธรรมให้กับคนทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มบุคคล บุคลากร หรือว่าองค์กรต่างๆนะคะทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนก็ร่วมกับทางกระทรวงวัฒนธรรมและภาคีเครือข่าย จัดงานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่ สิบสาม ค่ะ ภายใต้แนวคิดคุณธรรมสัมผัสได้ สังคมไทยเป็นสุขอย่างยั่งยืนนะคะ จัดที่หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมค่ะภายในงานนี้นะคะก็มีการจัดแสดงนิทรรศการผลงานด้านคุณธรรมขององค์กรภาคีเครือข่าย ภายใต้รูปแบบตลาดนัดคุณธรรมค่ะ ซึ่งก็สามารถชมแชร์เชียร์นะคะ แบ่งออกเป็น สาม โซนได้แก่โซนยุทธศาสตร์ชาติด้านการส่งเสริมคุณธรรมและองค์ความรู้กลาง การส่งเสริมคุณธรรม โซนโมเดลผลสำเร็จการขับเคลื่อนคุณธรรมขององค์กรเครือข่ายทางสังคม และโซนที่ สาม คือ Hall of Fame การมอบรางวัลคุณธรรมอวอร์ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้นะคะยังมีการปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ คุณธรรมกับการพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนค่ะ มีเวทีสร้างแรงบันดาลใจจากศิลปินดาราผู้มีชื่อเสียง เปิดโอกาสให้ภาคี หก เครือข่ายระดมความคิด แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ เพื่อจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายขององค์กรเครือข่ายทางสังคม ในเวทีปาฐกถาเนี่ยมีการเปิดเผยสถานการณ์คุณธรรมของสังคมไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเขาสำรวจในกลุ่มคนไทยใน สาม ช่วงวัยนะคะ ก็คือช่วงวัยอายุ สิบสามถึงยี่สิบสี่ ปี ช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี แล้วก็ช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปค่ะ พบว่าดัชนีวัดคุณธรรมภาพรวม สาม ช่วงวัยของปี หกห้า อยู่ในระดับพอใช้ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าหก จากคะแนนเต็ม หก ปี หกหก อยู่ในระดับพอใช้ค่าเฉลี่ย สี่จุดเจ็ดสี่ เพิ่มขึ้น สามจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
จะสังเกตว่าเราใช้คำว่าคุณธรรมสัมผัสได้ แต่ก่อนเวลาเราพูดคำว่าคุณธรรมปุ๊บเราจะคิดว่าเป็นนามธรรม จับต้องไม่ได้ แต่วันนี้คุณธรรมสัมผัสได้ จับต้องได้ วัดได้เป็นตัวเลข เหมือน จี ดี พี เลย ภาครัฐบาลจะต้องหันกลับมาใส่ใจกับเรื่องของตัวเลขของ Moral Index อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ย Moral Index ลดลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ จากฐานปีฐานเป็นครั้งแรกของประเทศไทย เอ่อเป็นนวัตกรรมครั้งหนึ่งที่เราสามารถวัดพฤติกรรมของคนไทยได้ว่าพฤติกรรมของคนไทยในหมวดของพอเพียง หมวดของวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญูนั้นเนี่ยพฤติกรรมเขาเป็นอย่างไร และเสียงนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่หมอไปวัด หรือศูนย์คุณธรรมก็ไม่ได้ไปวัด แต่เป็นเสียงของประชาชน
อย่างดัชนีวัดคุณธรรมเนี่ยนะคะเข้าไปดูในข้อมูลเนี่ยเขาก็จะดูจากหลายอย่างนะ
ครับ
ความพอเพียงความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะที่เอามาเป็นตัวชี้วัดว่าในแต่ละกลุ่มช่วงวัยเนี่ยมีความรู้สึก
คุณธรรม
หรือว่ามีการปฏิบัติตามแนวทางนี้อย่างไร แล้วก็ผลสำรวจออกมาอย่างที่เมื่อสักครู่ได้รายงานไปนะคะ
อืม
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าพอใช้ปี
อา
หกห้า
อืม
และ หกหก นะคะ
ครับ อะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ อาจจะดูแต่ตัวเลขเศรษฐกิจอย่างเดียว ไม่ดูเรื่องของคุณธรรมสังคมก็คงจะไปต่อกันไม่ได้
ค่ะ